Investor Portal เป็นหนึ่งในบริการ e-Service ของบริษัทศูนย์รับฝากหลักทรัพย์ ประเทศไทย จำกัด หรือ TSD ที่สามารถตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผู้ถือหุ้นยุคดิจิทัล ให้บริการผู้ถือหุ้นบุคคลธรรมดา ทั้งสัญชาติไทย และต่างชาติ TSD พัฒนาให้ Investor Portal เป็นศูนย์รวมบริการต่างๆ ที่รองรับการใช้งานผ่านทุกอุปกรณ์ เพื่ออำนวยความสะดวกในการค้นหา ตรวจสอบ พิมพ์เอกสาร และทำธุรกรรมต่างๆ ได้ทุกที่ ทุกเวลา โดยบริการที่สมาชิกจะได้รับ คือ ดาวน์โหลดหรือพิมพ์รายงานต่างๆ ได้ด้วยตนเอง เช่น หนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่าย รายงานสรุปการคำนวณภาษีหรือสิทธิประโยชน์ และหนังสือรับรองการถือหลักทรัพย์ สอบถามข้อมูล ยอดใบหุ้น หรือยอดหุ้นที่ฝากบัญชีบริษัทผู้ออกหลักทรัพย์ เอกสารที่ส่งออกจาก TSD ขอรับเอกสารตีคืน สอบถามสถานะการทำธุรกรรม สามารถแก้ไขข้อมูลที่อยู่ และข้อมูล e-dividend ได้ บริการแจ้งเตือนสิทธิประโยชน์จากการถือหลักทรัพย์ผ่านทางอีเมล และอีกหนึ่งบริการไฮไลท์คือ ฝ่ายยื่นภาษีออนไลน์กับกรมสรรพากร ที่จะช่วยรวบรวมข้อมูลการจ่ายเงินปันผล ในมาตรา สี่สิบ วงเล็บ สี่ วงเล็บขอ ทุกรายการในปีภาษี เพื่อไปขอเครดิตภาษีเงินปันผล กับกรมสรรพากรได้ง่าย ด้วยปลายนิ้ว สำหรับผู้ถือหุ้นที่สนใจสมัครใช้บริการ สามารถสมัครได้ฟรี เพียงแสดงบัตรประชาชนสำหรับผู้ถือหุ้นสัญชาติไทย พาสปอร์ตหรือใบต่างด้าวสำหรับผู้ถือหุ้นต่างชาติ และมีอีเมล address พร้อมหมายเลขโทรศัพท์มือถือที่ลงทะเบียนในประเทศไทย โดยสามารถสมัครสมาชิกและใช้บริการผ่านทาง TSD เว็บไซต์ หรือ SET App หรืออยากมาสมัครสมาชิกด้วยตนเอง ที่อาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้เช่นกัน ทำธุรกรรมกับ TSD อย่างง่ายดาย แค่ทำผ่านออนไลน์กับ Investor Portal